สวัสดีค่ะทุกคน กระต่ายไทยกินใบไผ่นะคะ ดูดูดูหมีแพนด้า หมีแพนด้ากินใบไผ่นะ โอ้ กินใหญ่เลย หมีแพนด้ากับใบไผ่ค่ะ มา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  โอ้กินใหญ่เลยค่ะ กินใหญ่เลย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ กระต่ายไทยกับใบไผ่นะคะ กระต่ายไทยกับใบไผ่ น้องเลี้ยงง่ายค่ะ กินใบไผ่ แมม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 